Philips 499P9H1 Super Wide Monitor เต็มอิ่มทุกสีสัน เต็มตาทุกอารมณ์ หน้าจอมาในขนาดใหญ่ถึง 49 นิ้ว เป็นจอโค้งแบบอัตราส่วน 32:9 ความละเอียด Dual Quad HD ให้มุมมองภาพกว้างเป็นพิเศษเหมือนเอา 2 จอภาพมาต่อกันโดยไม่ต้องตั้งค่าให้ยุ่งยาก มีกล้องเว็บแคม Full HD 2 ล้านพิกเซลในตัว มาพร้อมไมโครโฟนและลำโพง 5 วัตต์ 2 ตัว เทคโนโลยี Display HDR 400 Adaptive Sync เพิ่มความลื่นไหลของภาพ Multi View ให้คุณเชื่อมต่อและรับชมแบบ 2 ส่วนได้พร้อมกัน สวิตช์ KVM ช่วยให้คุณสามารถสลับการใช้งานระหว่าง PC 2 เครื่องได้แบบง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีช่วยถนอมสายตาด้วย Flicker Free และ Low Blue Mode สามารถเชื่อมต่อกับทุกๆ อุปกรณ์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย USB Type C และพอร์ตเชื่อมต่อกราฟิกที่ครบครัน และยังสามารถปรับตำแหน่งหน้าจอให้เหมาะสมกับการใช้งานได้หลากหลาย Philips 499P9H1 มาพร้อมการรับประกัน 3 ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice